Ra, ra, ah, ah, ma, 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 ra, ra, ooh la la, want your bad romance. Ra, ra, ah, ah, ma, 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 ra, ra, ooh la la, want your bad romance. I want your ugly, I want your disease.
Chill, what it do? It's the boy Two Pistols.
I want your everything as long as it's free.
And what I'm about to give you right here is a burn exclusive, baby.
I want your love.
Let's run that.
Love, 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 I want your
สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
อยากหวัดดีอ่ะ
นิสัยเสียจริงๆเลยเด็กคนนี้นี่ มารยาท
อุ้ยหมอมียาลดความอ้วนแรงๆปะ
มีน้องมี เอาอะไรล่ะน้องนี่โลชั่น แบบน้ำแบบครีม แบบเม็ด พี่แนะนำนะ ครีมบิ๊กบึ้ม เอาอะไรล่ะน้อง
อันนี้อะไรอ่ะหมอ
น้องเฟนทามีนแรงโคตรๆเดือนเดียวเกลี้ยง
โอเคเอานี้เลยอ่ะ เออเห็นจอเปล่าวะ ทำไมมันอ้วนจังวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
จะไปทำอะไรมา
จอทำไมผอมลงอย่าง
มันต้องหนีมัน
มานั่งตรงนี้แล้วข้างเราเลยเร็ว
หมายเลขหนึ่งเข้ามา
แนะนำตัวสิ
สวัสดีนะคะดิฉันชื่อแนนนี่นะคะ จะมาสมัครเป็นพริตตี้ของที่นี่ค่ะ
โอ้โหเลยเนี่ย ปากเบี้ยวนะกล้องกระบิดดำนี่สนิทเลยนะดูหน้าขำจริงๆตาก็เหล่นะโอ้โหฟังนี่เข้าจอกเลยหรือจะไปทำสวนที่ไหนเนี่ย ปากหรือน่ะ ใครเขาไปจับไว้น่ะโอ้โหห้อยมากเลยนะ ฟังนี่ก็เหมือนฟางเลยไม่เคยหวีเลยใช่ไหมเนี่ย หรือนี่ไม่ผ่างเลยเอาไปไปไป
หมายเลขสองเข้ามา
ไอ้ยา มาละงากงาง ว่าถึงเล็กติง เล็บขกหัวอะไรเนี่ย ดูหน้าสิ หน้าเหลี่ยมเหมือนลูกเต๋าเลย ปากนี่เหมือนหมาเลยนะลือเนี่ย จมูกนี่เหมือนมังกรเลย คิ้วนี่โก่งเป็นสะพานพลังแปลกเลย เปรี้ยวมากเลยนะลือเนี่ยกลิ่นตัวนี่ลือเนี่ยเปรี้ยวมากเลย ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ลงแล้วนะ หุ่งลือนี่ก็ดีใช้ได้เลยนะ อันนี้เนี่ยหรือจะพกห่วงยางมาทำไมอัวไม่ได้ให้ลือมาว่ายน้ำเลยนะเนี่ย โอเคอัวรับเข้าเป็นพริตตี้ละ
ตรงเนี้ยเรือมาทำงานได้เลยนะ อัวรับเข้ารับลือเข้าทำงานแล้ว แต่ต้องลดน้ำหนักลงไปอีกนิดหน่อย
ไม่นิดหน่อยหรอกเยอะเลยเนี่ยอุ่นอย่างเงี้ย ดีมากดีมากมารยาทงานดี
หมอยาตัวนี้เดือนที่แล้วซื้อไปอ่ะดีมากเลยแรงมากเห็นผลชัดเจนมากเลยหมอขอเพิ่มอีก5
จริงเหรอน้อง
ขวดเลยเนี่ย
เอาขวดเอาไซส์ไหนน้องไซส์ไหนว่ามา
ไซส์ big เลยอะหมอ
ไซส์ big 5 ขวดจัดไปน้องจัดไป1 2 3 4 5เรียบร้อยน้อง5 ขวด
เออแป๊บนึงนะหมอเดี๋ยวลงตังก่อน อ่ะหมอนี่
เรียบร้อยน้อง thank you น้อง
โอเค
thank you
กี่โมงแล้วเนี่ย ได้เวลาทำงาน ไม่เหมือนอะ
ทางนี้ครับ
เนี่ยครับสวัสดีนะครับ
ไหนดูสิ
ชีพจรไม่เต้น หัวใจหยุดเต้นแล้วปั๊มหัวใจ หัวใจไม่เต้นแล้ว คงไม่ทันแล้วล่ะ
เหลือทางเดียวค่ะ ต้องไปตามศาลาอย่างเดียว อนิจจาสังขารยังไม่สิ้น
เขาไม่รอดแล้วล่ะค่ะ คงต้องนำศพไปตรวจที่ห้องตรวจต่อแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะนี่เป็นรายการข่าวด่วนพิเศษนะคะ เมื่อเวลา 14:07 นาทีเกิดเหตุพริตตี้สาวซึ่งเป็นสาวประเภท 2 เสียชีวิตในห้องพักของตัวเองค่ะ ขณะนี้ดิฉันอยู่กับคุณหญิงหมอพรทิพย์แล้วนะคะ
ค่ะ จากการพิสูจน์ศพของพริตตี้สาวนะคะ ได้พบว่าในตัวของพริตตี้สาวนะคะ มีสารจำพวกเฟนเทอร์มีนนะคะ อยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งสารประเภทนี้นะคะ ช่วยทำให้กดประสาทค่ะทำให้รู้สึกว่า ไม่อยากกินข้าว หรือว่าเบื่ออาหารนั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อใช้เป็นเวลานานจะทำให้เกิดอาการติดยาค่ะ และถ้าเกิดว่า เราขาดยาจำพวกนี้นะคะ จะทำให้เรารู้สึกปวดหัว เกิดอาการประสาทหลอน และ เกิดอาการเครียดต่างๆตามมา ซึ่งเป็นผลทำให้เกิดอาการช็อกตายได้ค่ะ
ค่ะ ขณะนี้เรารู้ผลการพิสูจน์ร่างกายของพริตตี้สาวแล้วนะคะ ดิฉันอยากจะถามคุณหญิงหมอว่าเราได้อุทาหรณ์อะไรบ้างจากเรื่องนี้คะ
ค่ะ จากอุทาหรณ์ของเรื่องนี้นะคะ คือก็ต้องขอเตือนสาวๆทุกๆคนนะคะ ที่มีอยากสวย แต่ว่ามีหุ่นที่ไม่ slender นะคะ ก็ต้องให้ ทุกๆคนเนี่ยนะคะ ไม่ต้องไปพึ่งหรอกค่ะยาลดความอ้วนนะคะ ขอให้แค่กินอาหารให้มีประโยชน์นะคะ เน้นผักผลไม้มากๆนะคะ จากนั้นออกกำลังกายต่างๆ ให้เป็นประจำนะคะ เราก็จะปลอดภัยโดยที่ไม่ต้องพึ่ง สารลดความอ้วนแล้วค่ะ
ค่ะ นี่เป็นเคล็ดลับดีๆในการลดความอ้วนของคุณหญิงหมอนะคะ ขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ค่ะ